หอพระมณเฑียรธรรมหลังเดิม ถูกเพลิงไหม้ไปเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธรมหาจักรีบรมนาถ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โปรดให้สร้างพระมณฑปขึ้นแทนที่ แล้วโปรดให้สร้างหอพระมณเฑียรธรรมหลังนี้ขึ้น ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของพระมณฑป เป็นที่เก็บรักษาพระไตรปิฎกฉบับทองใหญ่ ที่เหลือจากพระมณฑปและพระไตรปิฎกฉบับอื่นๆที่ทรงสร้างใหม่ บนลานวัดด้านทิศเหนือ ภายในวงพระระเบียง เป็นที่ตั้งของพระวิหารยอด สร้างในรัชกาลที่สาม สถาปัตยกรรมแบบรัตนโกสินทร์ตอนต้น ภายในประดิษฐานพระนาคเป็นพระประธาน ในการขุดสระสร้างหอไตรวัดระฆังโฆสิตาราม ได้พบระฆังเสียงกังวานไพเราะมาก พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธรมหาจักรีบรมนาถ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โปรดให้นำมาประดิษฐานไว้ในพระอารามนี้ แล้วทรงสร้างระฆังถวายวัดระฆังใหม่ หอระฆังแต่แรกสร้างรูปร่างไม่ปรากฏหลักฐาน ที่เห็นนี้สร้างขึ้นใหม่ในรัชกาลที่สี่ เป็นหอระฆังที่งดงามมาก หอระฆังของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนี้ สร้างขึ้นเพื่อให้ครบสิ่งก่อสร้างตามลักษณะของวัดทั่วไป คือประกอบด้วยโบสถ์ วิหาร เจดีย์ และหอระฆัง หอพระคันธารราช สร้างในรัชกาลที่สี่ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระคันธารราช พระพุทธรูปสำคัญที่ใช้ตั้งในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ปูชนียสถานที่ควรรู้จัก คือศาลารายสิบสองหลัง ทั้งสิบสองหลังเหมือนกันหมด สร้างขึ้นพร้อมกับพระอุโบสถ ได้มีการปฏิสังขรณ์ในรัชกาลต่อมาหลายครั้ง เดิมใช้เป็นที่เรียนพระปริยัติธรรม ต่อมาใช้เป็นที่เด็กนักเรียนสวดโอเอวิหารราย ปัจจุบันศาลารายเป็นที่พักของอุบาสกอุบาสิกาที่มาฟังพระธรรมเทศนาในวันธรรมสวนะ และเป็นที่พักของผู้มาเที่ยวชมพระอารามอีกด้วย ภายในวงพระระเบียง มีรูปยักษ์ตั้งอยู่สองข้างประตู โดยมีคติในการสร้างว่า เพื่อไว้เฝ้าพระอารามและปกปักรักษาให้พ้นจากการรบกวนของภูตผีปีศาจ ปูชนียวัตถุสถานในวัดพระศรีรัตนศาสดารามทั้งหมดนี้ อยู่ภายในวงพระระเบียง ซึ่งเป็นระเบียงล้อมรอบพระอารามมีหลังคาตลอด ฝาผนังมีภาพจิตรกรรมเรื่องรามเกียรติ์ทั้งเรื่องติดต่อกันโดยตลอด ส่วนภายนอกวงพระระเบียง มีพระอัสดามหาเจดีย์คือพระปรางแปดองค์ ตั้งเรียงรายเป็นแนวอยู่ด้านหน้าวัด เดิมอยู่นอกพระระเบียงทั้งหมด มาในรัชกาลที่สี่โปรดให้ต่อคดพระระเบียงออกมาโอบพระปรางเข้าไว้ข้างในสององค์ พระอัสดามหาเจดีย์เป็นปูชนียสถานสำคัญที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศเป็นที่ระลึกถึงปูชนียบุคคลและพระธรรมตามนามของพระเจดีย์แต่ละองค์ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นพระอารามสำคัญตลอดมาทุกยุคทุกสมัย มั่นคง สวยงาม เป็นสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ด้วยพระบารมีและพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ในพระบรมราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ ทรงรับเป็นพระราชกรณียกิจสำคัญ บำรุงรักษาพระอารามสืบต่อกันมาอย่างความเป็นศรีสง่าแก่พระมหานครและประสบนิกรโดยทั่วหน้ามาจนถึงทุกวันนี้และการข้างหน้าตลอดไป